พี่มาอยู่ตรงนี้เองเหรอ
ครับผม
ว้าจำหนูได้ไหมนี่
ได้จ้ะ จำได้จ้ะ
จำได้ที่ไหน
เกษตรขอนแก่น
อ๋อ
ตอนงานเกษตร
จำได้นะครับ
วันนี้มีอะไรบ้างอันนี้อะไรคะเนี่ย
ร้านเดิมร้านเดิม
ใช
ครับผ่มอันนี้กระเบื้อง
อันนี้ก็จบกับกระเบื้อง
ครับผม
กับเบื้อง
แคบหมูร้านแม่หนูเอง ตอนแรกเราไปกินอยู่ที่เกษตรมขอวันนี้เรามาอยู่ที่งานไหม
อ่า งานใหม่ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นพิกัดตรงข้ามธนาคารออมสินเด้ออันนี้น้ำพริกอะไรล่ะคะ
ครับผม
น่ากินมาก จิ้มลงไปเลยนะ
กินได้น้องทำไมล่ะครับ
ความกรอบ เอ้ย
เสียงดังกว่าเสียงเพลงเลยอะ
เป็นตาแซบ
อร่อยนะ
หมูกระจกหรือเปล่าครับ
พริกเผาใช่ไหมคะอันนี้พริกเผาโอ้
ครับผม
พริกเผากุ้งทุกคน
เฮ้ย
ได้นะครับน้องได้จ้ะ
อร่อยเหมือนเดิม แล้วมีให้เลือกเยอะมาก
มีหมูอะไรบ้างครับเนี่ย
มีหมูกระจกครับนี่แล้วก็หมูติดมันแล้วก็ไร้มัน
ติดมัน ไร้มัน
ครับผมถุงใหญ่ๆใส่แต่ลมเลยจ้ะ
<laughs>
หมูทำไมมันยาวอย่างนี้ล่ะ
โคตรยาว
ยาวมาก รอบที่แล้วหนูซื้อไปแล้วแบบแกะแล้วก็มัดไว้อะยังกรอบยังอร่อยเหมือนเดิม ใช่
ซื้อไปกินกับก๋วยเตี๋ยวได้
ใช่
อร่อยไหม
ได้นะครับน้อง
อร่อยมาก
กินไม่หมดนะเนี่ยเยอะเกิน
ร้านขมูแม่ตัวเองครับงานไม้ขอนแก่นจ้ะ
งานใหม่ขอนแก่นครับ
จบงานไหมไปต่อที่เกษตรมองขอค่ะอยู่ขอนแก่นก็กินได้ยาวๆเลย
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ